สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส จัดเวทีปฏิรูปการเรียนรู้การศึกษาเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ สิบเอ็ด ภายใต้หัวข้อ ถักทอพลังชุมชนระดับตำบล เพื่อการยกระดับการเรียนรู้ของพลเมืองรุ่นใหม่ เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมโรงแรมมิราเคิลแกรนด์กรุงเทพ จากปัญหาเด็กหนีเรียน ท้องก่อนวัยอันควร วัยรุ่นตีกัน ล้วนเป็นปัญหาที่ผู้ปกครองต่างกังวล ด้วยความตระหนักถึงปัญหาร่วมกัน จึงเกิดความร่วมมือระหว่างพ่อแม่ ครู ผู้นำชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มาร่วมกันพัฒนาลูกหลานของชุมชน สู่พลเมืองรุ่นใหม่ ผ่านกลวิธีมัดใจเด็กในชุมชน จนเป็นที่มาของโรงเรียนครอบครัว ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองสาหร่ายจังหวัดสุพรรณบุรี และองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอียอจังหวัดสุรินทร์ โดยสถาบันเสริมสร้างการเรียนรู้เพื่อชุมชนเป็นสุขหรือสรส ภายใต้การสนับสนุนของมูลนิธิสยามกัมมาจล ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน กรณีศึกษาที่หนึ่ง เครือข่ายกลไกจัดการเรียนรู้ของชุมชนเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนในระบบการศึกษา โรงเรียนครอบครัวบ้านห้วยม้าลอย องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสาหร่าย อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ชุมชนห้วยม้าลอย เป็นชุมชนตัวอย่างที่ลุกขึ้นมาจัดการ และร่วมกันรับผิดชอบงานพัฒนาการเรียนรู้ของเยาวชนในชุมชนร่วมกัน เพื่อให้การพัฒนาเยาวชนที่เคยแบ่งบทบาทหน้าที่ไม่มีการส่งต่อเชื่อมโยงกัน ถูกรับรู้และเติมเต็มด้วยโรงเรียนครอบครัว ที่เป็นนวัตกรรมการพัฒนาความสัมพันธ์ของภาคส่วนต่างๆในชุมชนที่เข้ามาทำงานร่วมกันอย่างมีระบบ เพื่อเสริมหนุนบทบาทของพ่อแม่ ผู้ปกครอง วัด โรงเรียน อนามัย อบต. ในภารกิจพัฒนาเยาวชน โรงเรียนครอบครัวชุมชน จึงมีผู้ใหญ่ในชุมชนเป็นครู มีพี่เป็นพี่เลี้ยงน้องๆ มีลานวัด ทุ่งนา แปลงผัก คลอง บ้านป้า ลุง เป็นห้องเรียน และเปิดสอนเฉพาะวันเสาร์ โดยคาดหวังว่าคนรุ่นใหม่ของตำบลหนองสาหร่ายจะมีความรู้สี่วิชาคือ วิชาชีพ วิชาชีวิต วิชาชุมชน และวิชาการ การเรียนรู้ที่จัดขึ้นใหม่มีความพิเศษที่มุ่งให้ผู้เรียนได้ความรู้ ทักษะที่นำไปใช้ในชีวิต ในการปรับปรุงตนเอง ทั้งทักษะภายในและภายนอก
เรามีการทำงานและมีการประชุมกันในแกนระดับแกนนำท้ายสุดทุกคนทำเพื่อมวลชนทำเพื่อชุมชนถ้าอย่างนี้เนี่ยเราจะทำงานแยกส่วนกันทำไมทำไมเราไม่มาจับมือกันทำงานไม่ว่าจะเป็นของโรงเรียนของหมอของอบตของหลวงพ่อที่วัดมันคือเรื่องเดียวของเพราะฉะนั้นเราก็จะทำงานร่วมกันนี่เป็นที่มาของว่าวันนี้เนี่ยทำไมพวกเราจึงมาร่วมกันทำงานเป็นเนื้อเดียวกันในพื้นที่ในตำบลของเรานะ
ส่วนกรณีศึกษาที่สอง เครือข่ายกลไกจัดการเรียนรู้ของชุมชนเพื่อพัฒนาเด็ก และเยาวชนนอกระบบการศึกษา โรงเรียนครอบครัวตำบลหนองอียอ องค์การบริหารหนองอียอ อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ ที่นี่ใช้ฐานทุนที่มีอยู่ในชุมชนท้องถิ่น และสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในชุมชน หันมาให้ความสำคัญและพัฒนาเด็ก และเยาวชนทั้งในระบบและนอกระบบการศึกษาอย่างจริงจัง โดยมีแนวคิดว่าการพัฒนาเยาวชนเป็นภารกิจสำคัญของอบต.แต่การพัฒนาเยาวชนไม่ใช่งานถนัดของอบต.จำเป็นต้องพัฒนาคนของตน ควบคู่กับการผลักดันและพัฒนางาน เป้าหมายในการสนับสนุนโครงการเยาวชนของทางอบต.หนองอียอ ไม่ได้มุ่งความสำเร็จของโครงการ แต่มุ่งที่จะใช้โครงการเป็นเครื่องมือสร้างการรวมตัวของเยาวชนในพื้นที่ และฝึกทักษะชีวิต การเรียนรู้และรับผิดชอบร่วมกันเป็นสำคัญ โดยเงื่อนไขความสำเร็จ คือได้แกนนำเยาวชนที่มีความตั้งใจจริงในการทำงานพัฒนาเยาวชนรุ่นหลัง ไม่ให้ก้าวพลาดเหมือนตนเอง เช่นสุริยาดวงศรีหรือเขียว เยาวชนแกนนำนอกระบบที่เป็นข้อต่อในการเชื่อมร้อยเยาวชน เป็นพี่เลี้ยงให้ความรู้ ให้กำลังใจ หนุนเสริมให้น้องก้าวเข้ามาเป็นแกนนำเยาวชนรุ่นต่อๆมา เพื่อให้เกิดการเรียนรู้วิชาชีวิต และวิชาชีพในชุมชน เป็นความสำเร็จก้าวแรกที่จะนำไปสู่การก่อตัวของโรงเรียนครอบครัวบ้านหนองอียอ
เด็กและเยาวชนนะคะได้มีส่วนร่วมคือเราตั้งกิจกรรมขึ้นมาให้เด็กแต่ละหมู่บ้านในตำบลของเรานะคะสมัครใจเข้ามาร่วมกิจกรรมในตำบลของเรานะคะให้เขาแสดงตัวเป็นผู้ใหญ่คือเขาอยากทำอะไรให้เขาเสนอขึ้นมาในที่ประชุมว่าอ้าวพวกเธออยากให้คณะ ผู้นำในตำบลของเราหรือว่าทุกหน่วยงานทำอะไรให้กับเยาวชนเขาก็เสนอขึ้นมาบอกว่าเราอยากเขาอยากมีอาชีพของเขาเองคือทำอะไรเขาอยากมีกลุ่มอาชีพของเขาอ่าถ้างั้นก็ให้แต่ละหมู่บ้านเสนอโครงการขึ้นมาก็จะมีกิจกรรมร่วมกันในตำบลของเราแล้วก็ให้แต่ละหมู่บ้านกิจกรรมที่ทำให้แข่งกันว่าหมู่บ้านไหนที่จะได้คุณภาพนะคะนี่ก็คือจุดประกายเริ่มแรกที่ตำบลหนองอียอของเราได้สร้างแกนนำของเยาวชนคือเรื่องจากเด็กทะเลาะวิวาทไม่ว่าจะนอกระบบหรือในระบบนี่ค่ะ
จากนั้นในวงเสวนาได้มีการแลกเปลี่ยนความเห็นกันในประเด็นต่างๆ อาทิ ศาสตราจารย์สุมนอมรวิวัฒน์ที่ปรึกษาสสคกล่าวว่า วันนี้ได้เรียนรู้วิชาชีวิต ชุมชน วิชาการ และอุปนิสัย โดยอบต.หนองสาหร่ายให้คำตอบว่า การเรียนวิชาการอย่างเดียวจะทำให้ผู้เรียนนั่งนิ่ง โรงเรียนครอบครัวตำบลห้วยม้าลอย จึงแก้ปัญหาโดยให้เด็กได้เรียนอย่างที่อยากเรียน ซึ่งโชคดีที่ได้แรงหนุนจากพ่อแม่ ครู โรงเรียน อปท.ขณะที่โรงเรียนครอบครัวน้องอียอเชื่อมั่นว่า พลังของเด็กและเยาวชน คือความหวังที่ประเทศไทยจะอยู่รอด การทำงานร่วมกับกลุ่มผู้ใหญ่ใจดี จึงไม่ได้หมายความว่าคุณได้เลี้ยงแต่กบแต่ไก่ แต่คุณเลี้ยงใจของเด็กให้เติบโตด้วย จากที่เคยตีกัน เป็นรักกัน เป็นการเรียนรู้ที่วิเศษที่สุด
Social Manager คือการจัดการสังคมขึ้นมา ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญมาก ที่ผู้ใหญ่ใจดีกว่า กับผู้ใหญ่ใจดีที่สุดของประเทศไทยเนี่ยจะต้องฟัง ว่าขณะนี้เนี่ย Social Manager ได้ผุดขึ้นที่โน่นที่นี่ที่โน่น แต่มันเหมือนหิ่งห้อย ที่วิบวับอยู่ในที่ไกลๆทำอย่างไร กลไกจัดการความรู้ของชุมชนเนี่ย จึงจะช่วย ภาคีที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ ดิฉันเอาคำของคุณทรงพลมานะ คือจัดทัพ จัดทีม แล้วก็จัดวิธีทำซึ่งแต่ละชุมชนต้องจัดเอง ต้องจัดเอง นะคะและด้วยวิธีการของตนเอง ไม่มีใครเลียนแบบใครได้
สอดคล้องกับนายแพทย์ยงยุทธวงศ์พิรมสาร กลุ่มที่ปรึกษาสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข กล่าวว่าปรากฏการณ์วัยรุ่นล้ม เป็นปรากฏการณ์เฉพาะหน้า แต่พวกเขายังมีโอกาสกลับมาเป็นบวกได้ แต่ถ้าย่างเข้าสู่วัยรุ่นก็ยังไม่ได้รับโอกาสก็ลำบาก
เขาก็มีการวิเคราะห์กันว่ากิจกรรมที่ดึงเด็กวัยรุ่นได้เนี่ยนะครับมันจะมีที่เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์เนี่ยไม่ใช่กิจกรรมสร้างสรรค์ทุกอย่างทำให้เด็กดีได้ กิจกรรมสร้างสรรค์ที่ทำให้เด็กดีได้เนี่ยฮะมันจะมีลักษณะอยู่สามประการอันที่หนึ่งคือว่ามันจะต้องให้เด็กบริหารจัดการเองเพราะโรงเรียนขนาดนี้ก็มีกิจกรรมมากมายประเคนใส่หัวเด็กครับแต่ไม่ได้ผล เพราะว่าเด็กไม่ได้คิดเองบริหารจัดการเองอันที่สองคือต้องให้เด็กดำเนินอย่างต่อเนื่อง เราเห็นว่ากิจกรรมในโรงเรียนจำนวนมากเป็นกิจกรรมแบบอีเวนต์ไม่ได้เกิดจากการเด็กคิดเองทำเองนะถ้าเด็กคิดเองทำเองและทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็อันที่สามนะครับปัจจัยข้อสามนี้สำคัญนะครับมีการสืบทอดจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง คือมันไม่ได้จบแค่ภายในปีเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะเป็นกิจกรรมที่มีผลต่อความสร้างสรรค์เยาวชนมากผมคิดว่าบทเรียนจากทั้งสองแห่งนี้ก็คงออกมาในแนวนี้นะครับ
สุริยาดวงศรีหรือน้องเขียวประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลห้วยม้าลอยเล่าว่าแม้จะเคยเผลอตัวหลงผิดแต่สุดท้ายเมื่อคิดได้ก็ตั้งใจที่จะทำดีเพื่อแผ่นดินบ้านเกิดยิ่งเมื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาให้โอกาสก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่า
ความคิดพื้นฐานก็คือ คนเราเกิดเกิดมาทั้งทีนะครับมัน มันก็ต้องมีทำดีเพื่อแผ่นดินอะไรเงี้ยแล้วก็สังคมทุกวันนี้มัน มันวุ่นวายกับผู้ใหญ่ วุ่นวายมากมันก็เลยทำให้เราคิดว่าเอ๊ะแล้วทำไม เราไม่ลองทำกับเด็กและและเยาวชนเพราะว่าเขาก็คืออนาคตของประเทศชาติอนาคตของหมู่บ้านของตำบล มันก็จึงทำให้ ผมกลับไปคิดตรงเนี้ยแล้วก็คือผมจะทำอะไรผมก็คือต้องต้องตั้งใจทำให้ถึงที่สุดถ้าไม่ตั้งใจก็คือผมจะไม่ทำเลยอย่างเงี้ยครับเราก็เลยได้มาทำในจุดนี้แล้วก็ มันก็อยู่ไอเข้ามากับพี่สมเกียรติก็มาชวนพอดี ก็เลยสนใจเลยครับผม
ทางด้านทรงพลเจตนาวนิชผู้อำนวยการสถาบันเสริมสร้างการเรียนรู้เพื่อชุมชนเป็นสุขหรือสรส และหนึ่งในผู้ใหญ่ใจดีกล่าวว่าที่ผ่านมาข้อต่อที่จะเชื่อมกลไกท้องถิ่นให้ขับเคลื่อนการศึกษายังหาไม่พบแต่กลไกโรงเรียนครอบครัวจะเริ่มขยายและทำความเข้าใจเรื่องการศึกษาไปยังกลุ่มต่างๆในท้องถิ่นทั้งแพทย์พยาบาลกลุ่มผู้สูงอายุครูและปราชญ์ชาวบ้านเพื่อดึงความรู้ทั้งจากในชุมชนและนอกชุมชนตามที่คนในชุมชนต้องการ
สำคัญที่สุดคือกลไกจัดการความรู้ของชุมชน ผมเห็นความรู้ในชุมชนเยอะมากไปหมดเลยนะครับเพราะผมเข้าไปดูสายตาคนภายนอกเนี่ยนะทุนทางสังคมความรู้เยอะ แต่เรารู้ไม่เท่ากับชาวบ้านรู้หรือตัวเขารู้เอง อันนี้เรียนรู้จากท่านอาจารย์ประเวศนะครับ ที่ท่านบอกว่า เด็กก็เรียนรู้กับพ่อแม่เขาได้ เรียนรู้กับผู้รู้กับชุมชนได้ นะครับ ลงไปดูในพื้นที่จริง ๆ แล้วก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เป็นอย่างนั้นว่าเรามี supply ด้านความรู้ที่จะใช้ในการพัฒนาเด็กเยอะมากเลย นะครับ แต่เราขาดการจัดการ นะครับขาดการจัดการ ทีนี้ที่ผมไปทำนี่ผมผมไปเริ่มต้นทางด้าน demand นะผมไม่ได้เริ่มต้นทางด้าน supply นะครับนี่ใช้วิชาเศรษฐศาสตร์ <laughs> demand ก็คือว่าไปกระตุ้น นะความอยากนะครับ ความอยากในการที่จะเรียนรู้นะครับของครอบครัว นะเพราะไอ้โรงเรียนครอบครัวจริงๆมันเป็นวาทกรรมเพื่อสร้างกลไกในการจัดการความรู้ โดยจัดการความรู้ในชุมชนท้องถิ่นตัวเองก่อน นะครับ ต้องรู้ว่าตัวเองขาดความรู้อะไร นะครับ เราเริ่มจากลูกหลานนะครับของคนในชุมชน แล้วเราก็มาจัดกระบวนการ Play and Learn นะครับให้เขาพูดถึงเป้าหมายชีวิตเขาอยากจะเป็นอาชีพอะไร นิสัยที่ดีที่จะทำให้มีอาชีพนั้นคืออะไรต่างๆเนี่ยนะและให้เขากลับมาวิเคราะห์ตัวเองว่าเขาขาดอะไร นิสัยที่เขาพึงพัฒนาคืออะไร ในกระบวนการนั้นมันจะมีชิ้นงานของเด็กออกมาเป็นรูปการ์ตูนรูปอะไรเยอะแยะนะฮะ
สิ่งดีๆ หรืออะไรที่เกิดขึ้นในชุมชนท้องถิ่นเนี่ยมันมันต้องเป็นเรื่องของท้องถิ่นเอง และให้เขาเรียนรู้กันเองนะครับ เราต้องเอาประสบการณ์จากสิ่งดีๆ จากท้องถิ่นนะมาเป็น ตัวละครหรือเป็นตัวนำเรื่องนะครับ ไม่ใช่เอาความคิดของเรา หรือเอาสิ่งที่เราไปไปใส่ให้กับท้องถิ่น ณวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคราชการหรือแม้กระทั่งภาคส่วนอื่นๆเนี่ยมักจะเอาอะไรไปใส่ท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ไปสวมหมวกให้กับคนในท้องถิ่นจนกระทั่งแทนที่จะทำให้ท้องถิ่นเขาเกิดความเข้มแข็งกลับไปสร้างความแตกแยกให้กับคนในท้องถิ่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา กลไกเนี่ยผมว่ามันมีอยู่แล้วล่ะ กลไกชุมชน ประชาคม กลไกของท้องที่ กลไกของท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นกลไกหลักที่มีที่ในท้องถิ่นมันมีอยู่แล้วณวันนี้ และเป็นกลไกที่เราควรจะหนุนเสริมให้เขาเกิดความเข้มแข็ง แต่ณวันนี้ผมคิดว่าเราหลายคนยังไม่ค่อยเข้าใจ และก็พยายามที่จะไปคิดว่าท้องถิ่นไม่เข้มแข็ง ชาวบ้านยังไม่เข้มแข็งคนนู้นไม่เข้มแข็งควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ไม่ได้คิดว่าเออไอ้ท้องถิ่นดีๆที่เขามีความเข้มแข็งนะเขารวมตัวกันได้ในสาม สามส่วนที่ว่านี้นะครับแล้วก็มีส่วนภาคส่วนอื่นไปหนุนเสริมเขาแล้วจนทำให้เขาอยู่กันได้แล้วอยู่อย่างมีความสุขเนี่ยมีอยู่เยอะแยะทำไมไม่เอาตัวอย่างดีๆเหล่านี้ที่เขาทำอยู่แล้วเป็นชีวิตของเขาซึ่งสามารถที่จะถ่ายทอดไปสู่ คนอื่นๆซึ่งมันก็เป็นชีวิตที่คล้ายคลึงกันเพราะเป็นเรื่องของชุมชนท้องถิ่นเหมือนกันได้แทนที่จะเอาเราเป็นตัวตั้ง
ทั้งสองกรณีถือเป็นตัวอย่างของการแก้ปัญหาเพื่อสร้างให้เกิดความยั่งยืนในการสร้างการเรียนรู้ โดยเริ่มจากท้องถิ่นและการเชื่อมโยงระหว่างคนในชุมชน ซึ่งการพัฒนารูปแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ของชุมชนในลักษณะที่เรียกว่า โรงเรียนครอบครัว ซึ่งเป็นแนวทางการปรับฐานความคิดที่ดึงการมีส่วนร่วมจากบ้าน โรงเรียน วัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานพื้นฐานต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมจัดการเรียนรู้ให้เยาวชนในท้องถิ่นได้เรียนรู้วิชาชีพ วิชาชีวิต วิชาชุมชน และวิชาการ การถ่ายทอดความรู้และใช้ความรู้ที่มีอยู่เชื่อมโยงทั้งในและนอกชุมชน เพื่อพัฒนาคนรุ่นใหม่ เกิดทักษะในการคิดทำงานร่วมกัน และการอยู่ร่วมกันนี้ ถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งที่สอดคล้องกับแนวทางพัฒนาเยาวชนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด